ตุลาคมไม่ต้องเสียบัตรค่ะเพียงแต่โทรศัพท์ไปหาดิฉันดิฉันก็จะเก็บที่ไว้ให้นั่งซึ่งตอนนี้มันก็เกือบเต็มแล้วจะว่าเต็มก็ว่าได้เพราะมันมาถึงเก้าอี้เสริมแล้วแต่ที่นั่งเก้าอี้เสริมเนี่ยค่ะก็ก็ข้างหน้าดีงานนี้คุณนันทวันกับคุณกัญจนปกรณ์เป็นพิธีกรก็จะมีอะไรๆสนุกหลายอย่างนะคะไม่เสียค่าบัตรค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่ที่กรมประชาสัมพันธ์เวลาบ่ายโมงวันที่วันที่สิบสามตุลาคมค่ะ ฟรี Concert เลิศประสมทรัพย์ เป็นพิธีกรด้วยค่ะแล้วก็ เพลงดีๆวงดนตรีเกษมศรีค่ะแล้วก็จะมีการรำด้วยล่ะ
รำไปชมแม่สีค่ะแม่สีไหนไหนไหนตัวอย่างสิแม่สีนี่ โอ้น่ารักที่สุดพี่เป้าของดิฉันค่ะค่ะ อะไรคะ พอขอไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเคค่ะ